สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของJirarpharchannelในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ค่ะ ในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะว่าการงานของท่านจะเป็นเช่นไร แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของJirarpharchannelทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ โคจรมาอยู่ในภพการงาน ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ปี หกสาม แล้วนะคะ เขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงประมาณเดือนมีนาคมปี หกห้า ค่ะตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานอย่างแน่นอนเลยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทั้งการงานและก็ที่อยู่อาศัย บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การต่อยอดในเรื่องงานที่ท่านมีอยู่แล้วนะคะ ไปสู่ตรงจุดใหม่ๆ หรือต่างอำเภอต่างจังหวัดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ในตรงจุดนี้นะคะ จะเห็นว่าดาวพระราหูดวงนี้ได้ตำแหน่งนิจ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นการงานของท่านนะคะ ก็จะไม่บรรลุเป้าหมายดังที่ท่านได้ตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองค่ะ อาจจะเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากเดือน มีนาคมปี หกห้า เป็นต้นไปเมื่อดาวพระราหูดวงนี้โคจรมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็จะ ได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของการงานของท่านเต็มที่เลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้มีความอดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีแต่ไม่ดีเลิศนั่นเองค่ะ เราก็มาดูในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวการงานของท่านก็คือดาวพระศุกร์ค่ะนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ เรื่องของสหัสชะคนรอบข้างด้วย ดาวพระศุกร์นี้นะคะ ก็หมายถึงงานที่เกี่ยวกับศิลปะ งานที่เกี่ยวกับ สถานบันเทิงเริงใจก็ได้นะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆงานที่เกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวราศีสิงห์ไม่ใช่ว่าทุกท่านจะทำงานเกี่ยวกับตรงจุดนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านค่ะ ว่าดาวดวงใดที่ในดวงของท่านเด่นๆ ท่านก็อาจจะไปทำงานที่เกี่ยวกับตรงจุดนั้นก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีสิงห์บางท่านก็อาจจะรับราชการนะคะ บางท่านก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงิน เกี่ยวกับสถาบันเอ่อ finance อะไรก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานจะเป็นการที่พยากรณ์ยากพอสมควรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านอีกนั่นเองนะคะ และตรงจุดนี้นะคะในเดือนพฤศจิกายนเราก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานของท่านโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะแล้วก็ไปได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยก็หมายความว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้การงานของท่านถือว่าดีเด่นและก็ประสบความสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวการงานของท่านนะคะมีเกณฑ์การโคจรเปลี่ยนแปลงไปทุกๆเดือนท่านจะต้องมาอัปเดตดวงของแต่ละเดือนด้วยนะคะว่าจะเป็นไปในทางใดนั่นเองค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานของท่านโคจรไปได้เด่นไปได้ดีโดยเฉพาะนะคะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะช่วงตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงเมษายนปีหกห้าดาวดวงนี้เดินโคจรแบบปกติแล้วนะคะไม่เดินวิปริตเหมือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น หลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะเอื้อนะคะในเรื่องของเอ่อการงานของท่านเป็นอย่างดีเลยดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะหมายถึงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือแม้แต่นะคะเพศตรงกันข้ามหมายถึงบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปทำอยู่นะคะถ้าท่านใดที่ผ่านมานะคะทำงานแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นในความสามารถของท่านเลยณตอนนี้นะคะตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปผู้ใหญ่ก็มองเห็นในความสามารถแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็สนับสนุนท่านเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลาหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะมาเล็งกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ซึ่งมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะคะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรบางท่านนะคะอาจจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงกันข้ามมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะ ในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะนำคำพยากรณ์ไปปรับนะคะกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ